จังหวัดตากมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ในโครงการน้ำใจไทยสู่เมียนมารวมเจ็ดคันรถบรรทุกพ่วงสู่กรุงย่างกุ้ง อำเภอพบพระร่วมกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตาก เกษตรกรที่สูง จัดกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกกากน้ำตาลเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายตากถึงแม่สอดบริเวณแยกเข้าวัดโพธิคุณโดยคนขับเสียชีวิตหนึ่งราย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณาแก้วค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากครั้งที่ สิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ดอกเตอร์เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากครั้งที่ สิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมร่วมกับส่วนราชการพร้อมคณะที่ปรึกษาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากและคณะทำงานระดับตำบล ในการนี้ในที่ประชุมได้แจ้งการจัดกิจกรรม Bike for Mom ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ โดยเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมพร้อมประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนใส่เสื้อสีฟ้าในวันดังกล่าว และเที่ยวชมกาดนั่งยองคลองย่าม ตลาดนี้เพื่อแม่ กระทงสายเฉลิมพระเกียรติ บริเวณริมแม่น้ำปิง อีกทั้งได้แจ้งในเรื่องของการต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาในพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลสถานที่ กำหนดการและความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจของนายกรัฐมนตรีตามจุดต่างๆให้เกิดความพร้อมมากที่สุด รวมทั้งติดตามผลการขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อสังคม Social Business ในรูปแบบสหกรณ์ สหกรณ์รองรับกิจกรรมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ประชุมและมีการกำหนดภารกิจหาแนวทาง ให้เชื่อมโยงการเปิดตลาดสหกรณ์ให้เข้าระบบตลาดที่มีมาตรฐานทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม โดยในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้จะทำการประชุมภาพรวมเพื่อดูรูปแบบการเชื่อมโยงกับประเทศเมียนมานอกจากนั้นที่ประชุมยังได้หารือรับฟังรายงานผลสรุปการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคของคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากพร้อมทั้งติดตามรับทราบความเคลื่อนไหวของนักลงทุน โดยคณะทำงานด้านสิทธิประโยชน์และเจ้าภาพหลักกิจการเป้าหมาย สิบสาม ประเภท ตลอดจนการตรวจเยี่ยมของผู้บริหารระดับสูงและหน่วยงานต่างๆ ในวันนี้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด สพป.เชียงราย เดินทางมาศึกษาดูงาน และในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้การต้อนรับคณะจากบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด และนักลงทุนจากประเทศญี่ปุ่น ที่เดินทางมารับข้อมูลการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากอีกด้วยทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กำชับให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันเพื่อเดินหน้าและเพิ่มศักยภาพในการเตรียมความพร้อมรองรับการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้เกิดเป็นรูปธรรมและก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างสมบูรณ์ต่อไป
จังหวัดตากมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก และสิ่งของบรรเทาทุกข์ในโครงการน้ำใจไทยสู่เมียนมาเพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวเมียนมาที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมค่ะ
ที่สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายอำเภอแม่สอด หัวหน้าส่วนราชการ ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมกับภาคเอกชน ผู้แทนมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก มอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย มุ้ง เต็นท์จำนวน หนึ่งพัน ชุดไฟฉายจำนวน หนึ่งพัน กระบอก ผ้าห่มจำนวน หนึ่งพัน ผืน หมอนหนุนจำนวน หนึ่งพัน ใบ และน้ำยาปรับสภาพน้ำ ยี่สิบ กล่อง รวมสิ่งของพระราชทานจำนวน สอง รถบรรทุกพ่วง มอบให้กับนายอูหลวยกัวอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีและคณะ ที่ได้เดินทางมารับมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นอกจากนี้ยังมีการมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ในโครงการน้ำใจไทยสู่เมียนมาที่บริจาคผ่านกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยถุงยังชีพจำนวน ห้าพัน ชุด เสื่ออเนกประสงค์จำนวน แปดพันสี่ร้อย ผืน ผ้าใบจำนวน ห้าสิบ ผืน ผ้ายางแบบม้วนจำนวน ห้า ม้วน ผ้ายางอเนกประสงค์ ห้าร้อย ม้วน และเสื้อผ้าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุด รวม ห้า คันรถบรรทุกพ่วง โดยขบวนรถสิ่งของบรรเทาทุกข์ทั้งหมดจะมีการส่งข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอด สู่ฝั่งจังหวัดเมียวดี ก่อนจะเดินทางไปต่อยังศูนย์บริจาคสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่กรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมา นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้เล็งเห็นถึงความเสียหายจากอุทกภัยของชาวเมียนมาและได้มอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีเดินทางมารับมอบด้วยตนเอง สำหรับรัฐบาลได้มอบหมายให้ผมเป็นผู้รับมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับตัวแทนรัฐบาลเมียนมาคือผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดี นายอูหลวยกัวอูผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีกล่าวผ่านล่ามว่ารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มอบสิ่งของพระราชทานมาช่วยเหลือชาวเมียนมาในครั้งนี้รวมทั้งขอขอบคุณรัฐบาลไทยประชาชนชาวไทยที่ให้ความช่วยเหลือชาวเมียนมาที่กำลังตกทุกข์ได้ยากจากการประสบอุทกภัยในครั้งนี้ ด้านเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้นำสิ่งของที่ได้รับมอบจากประชาชนในพื้นที่ไปสมทบทำการมอบให้กับคณะที่เดินทางมาจากจังหวัดเมียวดีเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในประเทศเมียนมาต่อไป
มหากรุณาธิคุณครับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากได้เห็นความ
ကုန် ချိန်ရ ကားရ ရင်ဆိုင် ကုန် ကသုံးဆယ်ဖြစ် နေ
เสียหายจากอุทกภัยของชาวเมียนมานะครับ
ကားဆန်
แล้วก็ได้ มีพระมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านผู้ว่าเมลดีได้มารับมอบด้วยตนเองนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ยินดีแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แล้วสำหรับรัฐบาลไทยได้มอบหมายให้มีการขนสินค้าข้ามไปช่วย ชาวเมียนมาโดยผ่านช่องทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดตากก็เป็นนามในนามตัวแทนรัฐบาลและท่านผู้ว่าเมลดีก็ในนามตัวแทนของ เมียนมาหรือผู้ว่าเมลดีนะครับ ก็จะรับสิ่งของซึ่งทางผู้ว่าการจังหวัดเมลดีก็ฝาก ฝากหนึ่งซาบซึ้งในบารมีคุณสองฝากขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยและสาม บรรดาพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากทั้งห้างร้านต่างๆได้สมทบสิ่งของอีกเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งในกรณีดังกล่าวนั้น ท่านผู้ว่าเมลดีซึ่งยืนอยู่ข้างผมและทีมงานก็ต้องบอกว่าฝากขอบคุณคนไทยทุกๆคนซาบซึ้งในน้ำใจคนไทย และผมก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ ว่าวันนี้พวกเราอยู่โดยเฉพาะชาวจังหวัดตากเราเนี่ยได้มีความสัมพันธไมตรีกับจังหวัดเมวดีนะครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนครับ
အဲ့တော့ အဲ့တော့အခုတပ်ခရိုင်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးနဲ့တကွဒီကျွန်တော်တို့ကိုထိုင်းနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်သူပြည်သားတွေကအခုလိုကူညီထောက်ပံ့တဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အာသူတို့အခုလှူဒါန်းတဲ့ပစ္စည်းတွေကဆိုလို့ရှိရင်လည်းထိုင်းအစိုးရအဖွဲ့ပေါ့နော်ဝန်ကြီးချုပ်ကနေပြီးတော့အာဒီမြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေအတွက်ကိုအလေးထားပြီးတော့အာလှူဒါန်းတယ်လို့သိရသလိုအာဘုရင်မင်းမြတ်ကြီးရဲ့ဟလာမိသားစုဝင်တွေကဒီ ပရဟိတဒါအဖွဲ့အစည်းတွေစုစည်းပြီးတော့လှူဒါန်းတဲ့ပစ္စည်းတွေပါတယ်လို့လည်းသိရှိသိရှိရတဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဒီမှာဖော်ပြထားသလိုပဲကျွန်တော်တို့မြန်မာလူမျိုးတွေအတွက်ထိုင်းနိုင်ငံနှလုံးသားတွေမွန်မြတ်တဲ့နှလုံးသားတွေနဲ့ဒီလိုစေတနာဖြူစင်စွာနဲ့လှူဒါန်းပေးတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အများကြီးကျေးဇူးတင်ဝမ်းမြောက်ပြီးတော့ပီတိဖြစ်ပါပါတယ်။ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအစိုးရအနေနဲ့လည်းကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်းကျွန်တော်တို့ပြောကြားလိုပါတယ်။အခုလိုခရိုင်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးကြီးကနေဒီလိုတကူးတကဆောင်ရွက်ပေးတာကိုလည်းကျွန်တော်အများကြီးကျေးဇူးတင်ကြောင်းမှတ်တမ်းတင်ကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်။
ครับ
โอเค
เหมือนพูดถึงพูด
ဒါဆိုရင်တန်ရုံးကိုယ်စားလှယ် နဲ့ ဒီဟာနဲ့
การแสดงทางออก
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม ร่วมกับชาวบ้านบ้านห้วยหินฝน จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน เนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
ที่บริเวณผืนป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝนหมู่ที่หกตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพันเอกอภิวิทย์สุธรรมวรโรจน์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานพิธีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยมีพันเอกยศศักดิ์บรรเทารองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากล่าวรายงานและให้การต้อนรับข้าราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาในพื้นที่บ้านห้วยหินฝนพร้อมร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ถวายพระแม่ของแผ่นดินเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวันแม่แห่งชาติหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้ร่วมกับชาวบ้านบนผืนป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝนจัดกิจกรรมปลูกป่าตามโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทำการปลูกต้นไม้ยืนต้นจำนวน ห้าร้อย ต้นถวายเป็นพระราชกุศลแด่แม่ของแผ่นดินเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศให้คงอยู่ในสภาพที่เป็นแหล่งอาหารไม้ใช้สอยทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่บริหารจัดการตั้งแต่การขออนุญาตการดูแลรักษาป่าไม้แบบยั่งยืนต่อไป
เรียบร้อยยังครับสิบสองสิงหา มหาราชินี พวกเราปลูกต้นไม้ ถวายแห่งพระแม่ของแผ่นดิน เอ๊
อำเภอพบพระร่วมกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตากจัดโครงการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะ
ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตาก เกษตรที่สูง บ้านเสริมสุข ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตาก นายวิชิต อำพลรุ่งโรจน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์การปลูกหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ตามโครงการส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อเพิ่มความยั่งยืนทางการเกษตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา โดยมีนายสุภชัยศรีจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตาก เกษตรที่ราบสูง เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมรณรงค์การปลูกหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ตามโครงการส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรสร้างความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นธรรม ส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิต สร้างมูลค่าภาคการเกษตร สร้างเสริมความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร อย่างเป็นระบบ สนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเพื่อให้เกษตรกรชาวไทยภูเขาบนพื้นที่สูง ได้มีความรู้ในการปลูกหญ้าแฝก ประโยชน์จากการใช้หญ้าแฝกในเชิงอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงกากน้ำตาลเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายตากถึงแม่สอด บริเวณทางแยกเข้าวัดโพธิคุณ เป็นเหตุให้คนขับรถเสียชีวิตค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยโทศาสวัสดิ์ สัตยพงศ์ นายทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอด ทำหน้าที่หัวหน้าด่านตรวจฝ่ายความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน ถนนสายตากถึงแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุทางถนน บริเวณแยกเข้าวัดโพธิคุณ จึงได้ประสานงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ชีพกู้ภัย เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเข้าให้การช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกการจราจรในจุดที่เกิดอุบัติเหตุ บริเวณใกล้กับวัดโพธิคุณ หลักกิโลเมตรที่ สิบหก เส้นทางสายตากถึงแม่สอด พบรถบรรทุกพ่วงกากน้ำตาล เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง หมายเลขทะเบียน หกศูนย์ หกเก้าศูนย์แปด ทับ ศูนย์หกหนึ่งหก กรุงเทพมหานคร ตรวจสอบคนขับทราบชื่อต่อมาคือนายธนูถึงสุข อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าทับสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นคนขับรถบรรทุกกากน้ำตาล เพื่อจะนำกากน้ำตาลทรายไปส่งขายในพื้นที่ชายแดนไทยพม่า อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งจากอุบัติเหตุดังกล่าวทำให้นายธนูคนขับรถได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทิ้งท้ายบรรยากาศวันแม่ด้วยความน่ารักของเด็กๆที่พูดถึงความรู้สึกความรักที่มีต่อคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
หนูชื่อ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
จะไปทำกับกิจ
ชื่ออะไรนะคะ
ก็จะหนูไปทำกับกิจ
ชื่อเล่นชื่อน้อง ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำอุ่นเหรอคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะลูก
แม่คอน
ชื่อแม่คอน น้องน้ำอุ่นรักแม่คอนไหมคะ
รัก
รักเท่าไหนลูกทำมือให้ให้ให้ดูหน่อยสิคะ รักยังไง รักแม่คอนยังไง รู้ไหม ไหนทำมือให้ดูหน่อยสิคะ ทำมือให้ดูหน่อยสิคะว่ารักแม่คอนเท่าไหร่ โอ้โหรักแม่คอนเท่านี้เลย โอเค เก่งมาก ขอบคุณ สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะครับ เก่งมากเลย เอ้ยยิ้มชื่อ ชื่อสุภกิจ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อ
เฟชชี่ เฟชชี่ครับ ไหนเฟชชี่ เฟชชี่รักใครครับ รักแม่ แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่หมู
ชื่อแม่หมู อ๋อ รักมากไหมครับ มากเท่าไหร่ ไหนทำมือให้ดูหน่อยสิ ไหน โอ้โห รักแม่หมู เท่านี้เลยเหรอครับ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะนะคะ
วนาลีอิ่มอ่อง
วานาลีอิ่มออง ชื่อน้องอะไรคะ
น้องใบบัว
หนูชื่อน้องใบบัวเหรอคะ น้องใบบัวคะ คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่หนูชื่ออะไรคะ
แม่โอ๊ต
แม่โอ๊ต ชื่อแม่โอ๊ตเหรอคะ น้องใบบัวรักคุณแม่ไหมคะ รักคุณแม่เท่าไหร่ ไหนทำมือให้ดูหน่อยสิคะ
พ่อฟ้า
รักเท่าฟ้าเลยเหรอ มาหาแผ่นดินเลยไหม ไม่ รักเท่าฟ้านะคะ ค่ะไหนขอบคุณค่ะ bye bye ทุกคน bye bye ทุกคนก่อนลูก bye bye ยิ้มหวานด้วย bye bye
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
เด็กหญิงวันวัน
นามสกุลอะไรคะ
น้ำมนต์
ชื่อเล่นชื่อ
น้องเอ๋
ชื่อเล่นหนูชื่อน้องเอ๋ย น้องเอ๋ยแม่น้องเอ๋ยชื่ออะไรคะ
แม่ยุ้ย
น้องเอ๋ยรักแม่ยุ้ยมากขนาดไหน มากเท่านี้เลยเหรอ รักแม่ยังไง เป็นเด็กดีไหม ไหนวันแม่วันแม่ วันแม่น้องเอ๋ยอยากทำอะไรให้แม่คะ
วันแม่จะซื้อตะลีด
วันแม่จะซื้อเตารีดให้ใคร
ให้น้อง
ให้น้องเหรอ โอเค ไหนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ามองกล้องด้วยค่ะ มองกล้องด้วยขอบคุณค่าทุกคน เก่งที่สุดในโลกเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ